ยังไม่มีคนเข้ามาเลย เปิด โอ้ยคนท่าไรบ่ายสามนี่มันบ่ายสองครึ่ง <laughs>
เขาเขาเลยผิดเวลาวะ
อ่ากันได้ตลอด อ่า มีคนดูแล้ว มีคนกดไลค์แล้วฝนสองคน เขาอยากดูเจ้าแล้ว โอ้มีคนดูสิบสองคนแล้วฝน <laughs> อ๋อเขามาดูเจ้าแล้วก็เจ๋ง เจ้า เจ้าผู้ผิดหวังตั้งสองรอบ พาก็เจ๋งมากิน ข้าวปุ้นเรนูอีกวันนี้เขาก็ยังไม่เปิดอีก
วันนี้อุตส่าห์ขับรถทำมาโดยเฉพาะ
วันนี้เข้ามาเพื่อก็เจ๋งโดยเฉพาะยังไม่เปิดอีก อืม
รวดกันเสียบล้อรถ
ไปไหนเนาะ
ทำไมไม่เคยใส่กับ
วันนี้ ไปหากระโปรงใส่ก่อน ไปหารับตำแหน่งใหม่แล้ว พาก็เข้ามากินข้าวปุ้นเรนู วันนี้ก็ปิดอีก เราต้องกลับไปซื้อ เอ่อ กระโปรง คุณสมใจแก้วสูงเนินสวัสดีค่ะนะ
เราไม่ซื้อนะคะอยู่โรบินสันเราไม่มีเงิน
เอ่อเราไม่ซื้ออยู่โรบินสัน เราแค่พาโกเจ๋งมากินข้าว ใจมันจะขาดโกเจ๋งหิวข้าว พาโกเจ๋งไปกินข้าว เดี๋ยวไปซื้อกระโปรงต่อ
มากินข้าวมันไก่ยโรบินสัน กินข้าวไปช่องจา
อืม เจ๋งก็เอาไปสองจาน หิวบ่หิว มีปลาแหลเข้าไป อ๋อ หมุนหมุนเหรอ เน็ตไม่ดีเหรอ สัญญาณเน็ตบ่ดีบ่เขามาในเมืองสกลนี่
พอเขาบอกเจ้านะหมุนหมุน
ฮะ
เขาบอกเจ้านะหมุน
เขาบอกคอยหมุนหมุนบ่
จำมือ
อืมเน็ตดี
ฮะ อะไรเห็นจังวะ เอ็นแล้วก็อยู่ความสัมพันธ์
ไปไปเริ่มเข้าในเมืองแล้ว เริ่มเข้าในเมืองเดี๋ยวเน็ตก็ดีเนาะ ไปไปเริ่มเข้าในเมืองแล้ว เริ่มเข้าในเมืองเดี๋ยวเน็ตก็ดีเนาะ ไป
มันย้อนทำบอกเราหายมัน
ไม่ไม่มันอยู่ในช่วง ปิดอีกเครื่องหนึ่งไง อันนี้ วันนี้ยายสมควรไม่ได้ไปด้วย
กำ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา
ให้ดูไปข้างหน้าก่อน เน็ตบ่งาม
ฟ้าใส ใจชื่นบาน
ว่าสิให้เปิดเพลงก็บ่ได้เปิดดอก วันนี้
เปิดมาได้ กินขี้ดองเชียกินขี้ดอง
ฝนไอ้เจ๊ง
ฮะ
ชวน เอฟ ซี แม่กินเฟรนช์ฟรายหน่อย เบิร์ดแล้ว มัน
ให้ข้อยกินแน่
<laughs>
ข้อยว่าสิขอมันกินข้อยก็ย้านมี
เข้มเข้ม เออเข้มเกลือ
ถ้าว่ามีหยังมาให้มันมันมันสิบ่หายไว้
น้ำฝนคนสวยไปไหนครับ ไปใส่ ไปหาซื้อกระโปรงก่อน ทำงานมาตั้งหลายปีไม่ได้ใส่กระโปรง
ถ้าข้อยใจเบิด
เดี๋ยวน้ำฝนไปรับตำแหน่งใหม่ ต้องเขาให้ใส่กระโปรง <laughs>
ดีใจหม้องทำงานเด้อ
ทำไมเน็ตมันไม่ดีวะ
ไปมื้อแรกเราก็ใส่กระโปรง
แต่ช่วยจองนะฝนเป็นน้องสะใภ้แล้วนะ จ้า มาจองเอาเด้อ
เนี่ยอัน
อย่าจองหลายเด้อ
อย่าจองซื่อๆได้มาเอาแน่
เว้ย อย่าจองซื่อๆเด้อมาเนี้ยว่าซั่น มาเด้อ มาเด้อ
อีแม่แถมข้าวอยู่หน้าเรือนน่ะให้เบิดเลย
เออ นี่แม่ คัน คันผู้ใดมา มาเอานี่ ยายสมควรแล้วแถมเขาอยู่หน้าเฮือนนั่นให้เบิดเลย แถมเขาพร้อม
มีทั้งข้าวเก่าข้าวใหม่และข้าวกข
สวัสดีค่ะน้าต่ายสวัสดีค่ะ
สะกดพาเบิ่งโรงเรียนสะกด
อืมน้าฝนจะพาท่องเมืองสกลนะ มาดูโรงเรียนเก่า เดี๋ยวจะไปขอให้ลูกชายนะ ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ
มีคนจองแล้ว โอ้ย เขาจองซื่อๆดอก นี่ แต่ก่อนน้าฝนเรียนที่สกลราช
ขนาดโอ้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 พวงมาลัยก่อน
แต่ก่อนน้าฝนเรียนที่สกลราชนะคะ
ขนาด ขนาดรถยนต์ยังรถจองเลยมันมีงานอีหยังวะ
เห็นไหมน้าฝนบอกว่าขนาดรถยนต์ยังหลุดจอง
รถ มันมีงานอะไรวันนี้ทำไมรถ
ขอเบอร์น้าฝนด้วยค่ะ
บ่ให้จ้ะ
บ่ให้จ้าว่าซาน สิให้ออกอากาศได้จังใดเนาะ เดี๋ยวสิมีคนจองหลายคนเนาะ
นึกแม่
น้าต่ายน้าฝนไปทำงานที่สอบได้ยังคะ ยังค่ะ
หน้าค่ะ
นี่แหละมาหามาหากระโปรงนี่แหละเพิ่นให้ใส่กระโปรง บอกที่ทำงานใหม่เขาให้ใส่กระโปรง
เพิ่นก็บ่ได้บังเพิ่นก็บ่ได้บังคับแต่ว่ามันก็เป็น
มันดูดีกว่ากันเนาะ
เอ่อ มันก็บ่ได้บังคับดอกแต่มันมียิ่งเขาเจ้าใส่ผ้าโปรง
ทุกคนเขาใส่กระโปรง
เอ้า ข้อยขี่รถพาเจ้าไปไสนี่
เออ
ข้อยขี่พาพาเจ้ากายมาแล้วเดะ
เอ็กโปนะจ๊ะ เอ็กโปนะจ๊ะ
ไอวีพามาเบิ่ง
เออ พามาดูโรงเรียนเก่า แต่ก่อนนะฝนเรียนโรงเรียนสกลราช สกลราชหนึ่งนะ
มันมีหม้องเดียวนี่ล่ะ
ไม่ใช่ มันจะมีสกลราชสองอยู่นะ
ขอขอโทษขอขอโทษขอขอโทษข้อยลืมตีไฟเลี้ยว
เออ
ข้อยก็ลืมคือกันว่าข้อยสิไปไสข้อยก็เลยตี
เออ เห็นบอกมีคน มีคนจีบเยอะลืมที่จะไปเลย โอ้ยน้องไปก็ได้
โอ้ข้อยจีบหลายกว่านี้ข้อยว่าแม่งบ่ขี้ดินอยู่
สวัสดีค่ะ พี่แตง พา พาหลานหน่อยมากินอัน อันอันนี้ อิหยังเกาะ
ข้าวข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ อิหยังเกาะเพิ่น ก๋วยเจ๋งอยากกินข้าวปุ้นเรนูสองวันแล้วไม่ได้กินวันนี้เข้ามาก็เขาเขายังไม่เปิดร้านเลย
สกลนครมันมีงาน <laughs>
โอ้ยห่าวรถจนหงายหลังเบิด
สกลนครมีงานสกลนครจังซั่น
ก้อยมาทุกวันยังไม่กล้าจองเลย มาชม เช้าชมเย็นว่าสวยน่ารัก <laughs> มาจองเด้อมาจองเด้อขนาดรถยังหลุดจองเลย ตาเย็น ยินดีด้วยนะคะ น้องฝนรักๆน้องๆ ค่ะ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็เดินทางแล้วค่ะพี่แตง
อย่าฟ้าวแดงเด้อ
น้าตายขอถามหน่อยค่ะ ถ้าตายไม่มี อะไรนะ ไม่มีพี่น้องกี่คนคะ อ๋อ
คือหยัง
พี่น้อง พี่น้องห้าคนหรือว่าถาม ถามพี่น้องไหม พี่น้องห้าคน มีหนึ่งป้าแตนสองแม่น้องชมพู่สามน้าต่ายสี่น้าแตห้าน้าฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูก
คุณดาวดาว
ลูกยายก็เสียไปสอง อ่า ลูกยายก็เสีย เฮ้ยแปดเด้
อืม มีเสียไปหนึ่งนะ มี มีป้าแตนแล้วก็มีน้องป้าแตนอีกคนนึงแต่เสียแล้ว
เสียตั้งแต่เด็กๆ
เสียตั้งแต่เด็กๆ ต้องจองผ่านใครคะน้าต่ายหรือน้าแต่ถ้านะแต่ค่อยย่าน <laughs> ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน จองผ่านผ่านข่อยนี่ล่ะเดี๋ยว คิว เอ พิจารณา คิว เอ คิว ซี พิจารณา วันนี้ยายไม่มาด้วยเหรอคะ ไม่ค่ะวันนี้
ยายเจ็บท้อง
ยายบอกว่ายายอยากจะนอนเวน
ยายเจ็บท้อง
เที่ยวไหนกัน วันนี้พาก๋วยเจ๋งมากิน อะไรนะข้าวปุ้นเรนูที่สกลนคร
มันปิด
แต่ก็ปิดอีกวันนี้
ปิดอีกเมื่อวานก็ปิด
ไม่ได้กินผิดหวังสองวันแล้วก็เจ๋ง พามากินข้าวมันไก่แทน <chuckles>
กินข้าวมันไก่และข้าวกะเพราหมูกรอบ
โอ้คุณกุหลากุหลาบเวียงพิงง่วงมาสั่นนอนเว้นบ่น้าฝนทำงานอะไรเหรอคะเอ่อ
ทำงานเอกสาร
ทำทำงานเอกสารค่ะ
ให้กรมป่าไม้
อยู่อยู่ที่กรมป่าไม้เนาะ
อืม
ไปละไปหาตาชาญก่อน ไปเอาใจตาชาญก่อนครับ จ้า
ฮัลโหลค่ะเท่าที่
ง่วงเลยต้องเข้ามาคุยกับน้า เอ้า จ้าจ้านี่คุยเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยววันนี้จะพามาเลือกกระโปรง กระโปรงให้น้าฝน
ข้อยบ่ข้อยบ่ซื้อตัวแพงเด้อ
ขอจองก๋วยเจ๋งเป็นหลานเขยได้ไหมครับ ได้ได้
กระโปรงข้อย
คุณธวัชชัยได้ได้ได้
กระโปรงข้อยซื้อตัวแพงบ่ได้เพราะว่าข้อยใส่ได้ข้อยกะว่าข้อยใส่มื้อแต่มื้อรายงานตัวนี่ล่ะ
ไปกิน เตี๋ยวเป็ดค่ะอร่อยค่ะ ค่ะยังยังไม่ได้ไปกินเลย
อ้าว
พาก๋วยเจ๋งมามากิน
พาก็เจ๋งมาดูผู้สาวหลายหลาย
พาพาก๋วยเจ๋งมาดูผู้สาวอะซะนะก๋วยเจ๋งเรียนดีไหม ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะ ปานกลาง พอผ่านได้
แต่เล่นเกมดีดี
<laughs> พอผ่านได้ก็พอ
ก็เลยก็เจ๊งพอถ้าเว้านะไปโรงเรียนนั่นเลยแฮ่งไปแฮ่งปึกบ่
ขนขนาดขนาดพ่อก๋วยเจ๋งยังบอกว่า ไปทำไปโรงเรียนยังไง ไปโรงเรียนยิ่งยิ่งโง่ เออ
ขับรถไป
เออลูกชายก็เลยบอกว่า นั่นน่ะสิทั้ง
แล้วให้ไปทำไม
แล้วให้ไปทำไมโรงเรียน <laughs> พอ
แฮ่งไปแฮ่งโง่จะให้ไปเฮ็ดหยัง
พอกระสุดพ่อพอว้าบันนี่ว่ามีเนี่ย
<laughs> หมดคำเว้าเลย
เบิดคำเว้าสวัสดีค่ะ คุณผ้าหอมสิงห์บุรี
ไม่เบิ่งหนัง
จะส่งไปเรียนเต่างอยไหมนะ ไปค่ะ เปิด เอ้ย เปิดขึ้นมหนึ่งก็จะไปให้ไปที่เต่างอย ไปหาผู้สาว อืมบ่ได้หนังสือได้บ่ได้ก็สร้างถออยากได้ลูกไผ่ล่ะ
ได้ได้ผู้สาวกับพ่อบ่
เออได้ผู้สาวก็พ่อ
ไปเบิ่งหนัง
ข้อยคือทรงสิบ่มีหม้องจอดรถแท้มื้อนี้อ้าวหม้องนี้ก็เป็น
คือสิซะสิเต็มเบิดแท้อีหล่ะ
โอ้นั่นนี่นั่นนี่ค่ะคันหนึ่งข้อยยังขับรถเก่งอยู่
สินสอดแพงไหมลูกชายเดียวอีกต่างหากโอ้บ่แพงดอกบ่แพงดอก
เอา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 ข้อยไกลอีกแล้ว
ถอย
มีรถมาไหม
ไม่มีว่างข้างหลังว่าง ใครเรียนสูงกว่าเพื่อนคะ อ๋อ มีน้าฝนกับน้าแตนะคะ ลูกๆยายสมควรนะ
เรียนทรงเรียนบ่ทุกคนนั่นล่ะ
อยู่ปอะไร ตอนนี้ก็เจ๋งอยู่ปหกค่ะ ปหก
อยู่ปอขี้ไก่
ที่มุกดาหารไม่ค่อยมีของขายหรอกครับ เห็นจะซื้อของที่ใดต้องมาสกล อ๋อ
สกลมันใกล้
มันใกล้กว่าค่ะ สกลนครแค่ห้าสิบกิโล มุกดาหารเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยกิโล
ร้อยกว่ากิโล ร้อยกว่านะ
เอาแมนมาสิ
ก็เลยมาสกลนคร
อืมอันนี้เบื้องหลัง
คือว่าไปล้ำซะคือระเบิงหนัง
ลงไปด้วยไหม
เอาเบื้องภาคเครื่องเลยเรื่องยาเบิ้ง
ข้าวมันไก่ทำเองก็ได้ค่ะไม่ต้องไปซื้อเขาเสียตังค์เลย
แม่
ทำไม่เป็น ทำข้าวมันไก่ไม่เป็น เครียดไหมนะ ตรงกลางทำตัวยังไง ก็เฉยๆ ปล่อยละ
จังมองแล้วหรอวะ
ปงปง ถ้าเราไม่ปงนี่มันจะหนักนะ มันสิไหมหมอเด้ ขันเฮาบ่ปงนี่
คำบดังไฟใส่กับบ่ใหม่เด้
ใช่ค่ะ น้ำมนต์อยู่ปห้าค่ะ งานที่กทมหรือเปล่าคะ ถ้ามาเดี๋ยวพี่ดูแลเอง ค่ะ จะไป จะไปอยู่แต่ว่าไม่นานนะ ไปรับตำแหน่ง สองอาทิตย์เอง
เจ้าของคือยิ่งใหญ่แหละไปรับตำแหน่งไปรายงานตัว
ไปรายงานตัวเหรอ เขาเรียกว่าไปรายงานตัวเนาะ
เออ เออ
สองอาทิตย์เอง ว่าสิเลี้ยงส่งก็ยัง ผัดสองอาทิตย์ผัดสิได้มาเลี้ยงต้อนรับอีก โอ้ บ่ต้องเลี้ยงต้อนรับ บ่ต้องเลี้ยงส่งดอก คือจังไปหน้าเฮานี่ล่ะ ไปทางนอกมันสิบ่มีเพลงบ่
ลงตาเจ้า
<laughs> ฮะ
ลงตาเจ้าลงมาเลยเขาจะไปนำเขาจะอยู่ในนี้
ไปๆเดี๋ยวไปลงกลางทางพุ่นล่ะ ถ้ามีเพลงค่ะ
เนี่ยเขาเกิดที่โต
เฮ้ย เขาเชิด เจ๋งๆไปดูเขาเชิดสิงโตไหมลูก
บ้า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 
ใส่แมสแล้วลูก
Let's go.
เฮ้อ รู้จักฮอด Let's go บัดนี้ เฮ้ย ไปดู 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 ไปดูเขาเชิดสิงโต เดี๋ยวพาไปดูเขาเชิดสิงโต โอ้
เอาไปเร็วไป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 
ปิดแล้วนะ
ติดแล้ว
ก็เจ๋งตื่นเต้นจะไปดูเขาเชิดสิงโต ไปดูแล้วแล้วเจ๋ง เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ไปดูเขาเชิดสิงโต บ่ได้ทานนะฝนเด้อ ใช่อยากเบิ่งเชิดสิงโต เร็วเร็วไม่ทันแล้วเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋งไปทางนี้เร็ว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  นี่เดี๋ยวเขาก็ผ่านมาหน้าบิ๊กซี นี่เดี๋ยวมาดูทางนี้ <laughs> ทิมนะฝนเลยวะ เห็นไหมผ่านไปแล้ว
อ๋อเข้าไปทายของท่านนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดี๋ยวมาดูเขาเชิดสิงโต ลดหน่อย เราทิ้งน้ำฝนอย่างสิ้นเชิงสิ้นเชิง อ๋อเดี๋ยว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 ยังไม่อ่านเลย
เอ้ยมาแล้ว
เร็วเร็ววิ่งไปดูก่อน <laughs> ได้ได้เดี๋ยวน้าฝนจะไปประมาณวันที่ สิบแปดเนี่ย เจ๋งเข้าร่มลูกมายืนในร่มลูก เจ๋งเจ๋ง มานี่แล้วลูกร้อน สวัสดีค่ะคุณยาดา เนี่ย ทิ้งน้ำฝนเลยนะไม่รู้น้ำฝนอยู่ตรงไหน
ไม่ แม่เขาเชิดสิงโต
พี่ชื่อก๋วยเจ๋งเหรอชอบดูบางรักซอยเก้าอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนมาดูแล้วมาดูแล้ว
โอ้ยพ่อพาไปดูอันนั้นน่ะ ทาง
น้าฝนไม่รู้หายไปไหน เออ หามองหาน้าฝนไม่เจอเลย เขายังไม่เริ่มแห่ เดี๋ยวเขาก็เริ่มแห่ เชิดสิงโต
พ่อแม่
ฮะ
แม่
อ๋อ นี่ไง นี่ไง แปะยิ้ม มีแปะยิ้มด้วย วันนี้พามาดู
เขาทำอะไรล่ะเขาทำ พ่อแม่ส่งมาเหรอ
ฮะ เด็กโปรเจกต์ยังไม่เคยเห็นเลยเขาเชิดสิงโตนะพาลูกชายมา วันนี้โชคดีเจอเขาเชิดสิงโต
โอ้ยผมโตแม่ครับ
เดี๋ยวเขาเชิด
ไม่ต้องโกงเขาไปไหนอ่ะ
มีเยอะเลย ไปเราไปหาน้ำฝนกันเถอะ
พี่มดเลยอ่ะ
อาเจ๊งถือให้แม่หน่อย เดี๋ยวโทรหาน้ำฝน เออส่องไปเรื่อยๆ
แม่แม่ขอลืมเหรอ
เห็นไหมนี่น้องๆเขา อยู่แล้ว
อ่ะ จะตามไปทำไม ไอ้ก็มีบอกไป
ไปไปหาเขาเล่นโผล่ปะ ใช่ค่ะ งานที่ไหนนะตาย อ๋อ งานที่ สกลนครค่ะ
แล้วแม่ก็ช่วยเด็กก่อน
เชือกรองเท้าหลุด ใช่ค่ะ งาน หน้าบิ๊กซีสกลนครค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาน้าฝนกัน ชอบไหม ไป แต่พอ
โรงหนังปะไม่ใช่โรงหนัง
แน่เดี๋ยวต้องขอปิดเสียงก่อนนะคะแป๊บนึง หมดหรือยัง เดี๋ยวไปดูนะฝนอยู่ไหน แน่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวติดเหลือง เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวตามหาน้าฝนก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ที่เราสะฝนอยู่ที่เลยวะ